บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดินาวะนบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิ วะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์เราได้กลับมาพบกัน นะครับในวิชาเดิมคือตัฟซีรอัลกุรอาน ในชั่วโมงที่แล้วเราได้ทำการตัฟซีรถึงอายะห์ที่สิบเอ็ด ก่อนที่เราจะเริ่มทำการอธิบายหรือตัฟซีรอายะห์ที่สิบเอ็ดนั้นอยากที่จะทบทวนถึงอายะห์ที่เก้าอายะห์ที่สิบนะครับ อายะห์ที่เก้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่ายุคอดิอูนัลลอฮะวัลลซีนะอามานูวะมายัคดะอูนะอิลลาอันฟุซะฮุมวะมายัชอูรูน บรรดาอัลมุนาฟิกีนจากชาวยิวนั้นพวกเขาเหล่านั้นรวมหัวกัน ในการหลอกลวงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลอกลวงบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ก็คือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์แล้ว ดังที่ปรากฏใจความอยู่ในอายะห์ที่แปดนะครับแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง กล่าวตรงท้ายๆของอายะห์นี้หรืออายะห์นี้โต้กับพวกเขาเหล่านั้นว่าวะมายะคดะอูนะอิลลาอันฟุซะฮุมอันที่จริงแล้วบรรดาอัลมุนาฟิกีนผู้กับกอกเหล่านี้ไม่ได้หลอกลวงใครเลยเว้นแต่ตัวของพวกเขาเหล่านั้นวะมายะชอูรูนะโดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่รู้สึกตัวใดๆ พี่น้องที่เคารพทั้งหลายอายะห์นี้อัลลอฮ์กล่าวว่าวะมายะชอูรูนะพวกเขาเหล่านั้นไม่รู้สึกตัวทั้งๆที่พวกเขาเหล่านั้นหลอกลวงตัวของพวกเขาเองนะครับอายะห์นี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะได้ กล่าวชัดเจนเลยว่าที่พวกเขาเหล่านั้นหลอกลวงอัลลอฮ์หลอกลวงรอซูลหลอกลวงตลอดตลอดจนบรรดาผู้ผู้ศรัทธาจากบรรดาซอฮาบะห์นั้น อันที่จริงแล้วมันเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากพวกเขาเหล่านั้นไม่รู้จักอัลลอฮ์ ไม่รู้จักอัลลอฮ์เลยถ้าหากว่าพวกเขาเหล่านั้นรู้จักอัลลอฮ์พวกเขาเหล่านั้นก็ต้องย่อมรู้ดีว่าอัลลอฮ์ในฐานะที่เป็นพระเจ้าผู้ที่เป็นพระเจ้านั้นย่อมไม่ถูกหลอกลวง ผู้ที่ถูกหลอกลวงนั้นคือสิ่งถูกสร้างของพระองค์นะสามารถที่จะถูกหลอกลวงได้แต่ถ้าหากว่าเป็นพระเจ้านั้นย่อมไม่ถูกหลอกลวง นั่นหมายความว่าสิ่งใด อันใดหรือคนใดอย่างมนุษย์เนี่ยที่ถูกหลอกลวงได้นั่นไม่ใช่พระเจ้านะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคุณลักษณะประการหนึ่งคืออัลลอฮ์ไม่ถูกหลอกลวงตลอดกาลมนุษย์ต่างหากล่ะที่สามารถที่จะถูกหลอกลวงได้นะครับ อินนะฮุมยะกีดูนะกัยดะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าบรรดาอัลมุนาฟิกีนพวกนี้พวกเขาเหล่านั้นวางแผนการในการทำการชิริกในการทำการนิฟากการกลับกอกนะครับพวกเขาเหล่านั้นวางแผนการวะอากีดูไกดะและอัลลอฮ์ก็กล่าวว่าและข้าก็วางแผนการเช่นเดียวกันนะครับฟะมาฮิลิลกาฟิรีนะอัมฮิลฮุมรุวัยดะโอมุฮัมมัดเจ้าจงผ่อนปรนให้กับพวกเขาเหล่านั้นช่วงระยะเวลาหนึ่งเถิดนะอัมฮิลฮุมรุวัยดานะแล้วก็ ข้าก็จะผ่อนปรนให้กับพวกเขาเหล่านั้นช่วงระยะเวลาหนึ่งแปลว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไม่เอาโทษเขาในโลกดุนยาอัลลอฮ์จะทรงเอาโทษกับพวกเขาเหล่านั้นในวันกิยามะห์หรือในวันแห่งการฟื้นคืนชีพ พี่น้องที่เคารพครับยูคอดีอูนัลลอฮะวัลลซีนะอามานูพวกเขาเหล่านั้นหลอกลวงอัลลอฮ์หลอกลวงบรรดาผู้ศรัทธาจาก ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะที่ท่านนบีสอนอายะห์นี้ให้กับซอฮาบะห์ของท่านซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งไม่เข้าใจก็จึงถามท่านรอซูลว่ากอลูยารอซูลัลลอฮ์วะกัยฟะยุคอดิอุลลอฮ์วะกัยฟะยุคอดะอุลลอฮุนะบรรดาซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งก็ถามท่านรอซูลว่าในอายะห์นี้อัลลอฮ์กล่าวว่ามุนาฟิกีนเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นรวมหัวกันหลอกลวงอัลลอฮ์ นะ พวกเขาเหล่านั้นจึงถามรอซูลว่าอัลลอฮ์ถูกหลอกลวงด้วยหรือครับท่านรอซูลนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงชี้แจงแล้วก็อธิบายให้กับบรรดาซอฮาบะห์ว่าการที่คนคนหนึ่งหลอกลวงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหมายความว่าอันตะมะละบิมาอะมะรกัลลอฮุบิฮิ วะตัตลุบะบิฮิฆอยเราะฮูคือการที่คนคนหนึ่ง ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญชาใช้ วะตัตลุบะบิฮิฆอยเราะฮูในขณะที่เขาผู้นั้นทำ ทำด้วยวิธีการด้วยคำสั่งที่อัลลอฮ์ใช้แหละและวิธีการที่ศาสนาใช้ แต่เป้าหมายที่เขาทำนั้นเขาหวังประโยชน์จากดุนยาเขาหวังประโยชน์จากผู้คนทั้งหลายอย่างนี้แหละครับคือความหมายของคำว่าการหลอกลวงอัลลอฮ์เมื่อเราฟังจาก คำชี้แจงของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ตอบให้กับบรรดาซอฮาบะห์ว่าการที่คนคนหนึ่งหลอกลวงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการที่เขาปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ตามคำสั่งใช้ของรอซูล ทั้งวิธีการและจำนวน แต่การที่เขาปฏิบัติอิบาดะห์ประการนั้นเขาไม่ได้พึ่งเขาไม่ได้หวังจาก การตอบแทนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารอซูลบอกว่าวะตัตลุบะบิฮิฆอยเราะฮูแต่การที่เขาทำนั้นเขาหวังผลประโยชน์จากดุนยาหรือหวังรางวัลหวังชื่อเสียงหวังตำแหน่งนะครับจากผู้คนทั้งหลายนะครับ ถ้าเราฟังจากคำชี้แจงคำตอบของท่านรอซูลที่มีกับซอฮาบะห์ของท่านเรา มีความเข้าใจว่าการหลอกลวงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันที่จริงก็คืออัรริยะนะก็คือทำอิบาดะห์ประการหนึ่งประการใดไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้ทำด้วยกับการหวังผลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ทำเพื่อหวังผลจากดุนยาจากผู้คนทั้งหลายนะครับนั่นก็คืออัชชิรกุลอัศกอรนะนอกจากพวกเขาเหล่านั้นมีอันนิฟากมีการชิริกมีการ อัลกุฟรพวกเขาเหล่านั้นก็คือพูดง่ายๆว่าพฤติกรรมของชาวยะฮูดที่เป็นอัลมุนาฟิกีเนี่ยก็คือไม่ต่างอะไรกับผู้ที่ทำชิรกุลอัศกอรหรือชิริกเล็กนั่นเองนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวเตือนบรรดาซอฮาบะห์และเตือนประชาชาติของท่านนะครับเยี่ยงอย่างพวกเราทั้งหลายท่านกล่าวว่าอะควาฟุ อะควาฟมาอะคาฟุอะลัยกุมอัชชิรกะอัลอัศกอรสิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุดคำว่าฉันกลัวมากที่สุดนั่นหมายความว่าสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นห่วงกับประชาชาติของท่านมากที่สุดนั้นก็คืออัชชิรกุอัลอัศกอรคือการตั้งภาคีเล็กกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็รู้ว่ามาอัชชิรกุลอัศกอร บรรดาซอฮาบะห์จึงถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้ผู้เป็นรอซูลของอัลลอฮ์คำว่าอัชชิรกุลอัศกอรการตั้งภาคีเล็กนั้นมันเป็นอย่างไรหรือนะก็ละท่านรอซูลก็ตอบสั้นๆเพียงแค่คำศัพท์คำเดียวเองก็ละอัรริยะอุนั่นก็คือการทำเพื่อโอ้อวดหรือว่าการทำอิบาดะห์เป็นการโชว์ให้กับมนุษย์ทั้งหลายได้เห็นหวังผลจากผู้คนนะครับหวังผลจากโลกดุนยาไม่ได้ทำอิบาดะห์ประการนี้เพื่อความบริสุทธิ์ใจและหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์แต่ประการใดเนี่ยแหละครับคือชิรกอัศกอรและเป็นนิสัยประจำกายอันหนึ่งของบรรดาอัลมุนาฟิกีนในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงกล่าวกับบรรดาผู้ทำการชิริกเล็กนี้ ว่าอิซฮะบูอิลัลลซีนะกุนตุมตุราอูนะฟิอัดดุนยาพวกเจ้าทำชิริกเล็ก ในโลกดุนยาในวันนี้ฟื้นคืนชีพการดุนยาหรือวันอาคิเราะห์เกิดขึ้นแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะขับไล่บุคคลเหล่านี้ให้ไปหากลุ่มคนที่พวกเรานั้นทำอิบาดะห์เพื่อโชว์ให้พวกเรานั้นเห็น แล้วอัลลอฮ์กล่าวว่าฟันซุรูฮัลตะจิดูนะอินดะฮุมญะซาอันแล้วพวกเจ้าก็ลองดูสิไปดูสิว่าสู่เจ้าทั้งหลายจะพบความดีหรือได้รับรางวัลใดๆจากบุคคลเหล่านั้นหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอายะที่เก้าอายะที่สิบจริงๆเราทำการตัฟซีรผ่านไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วเป็นการทบทวนนิดหนึ่งนะครับขึ้นอายะที่สิบเอ็ดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่า วะอิซากีละละฮุมลาตุฟซิดูฟิลอัรฎิกาลูอินนะมานะฮนุมุศลิฮูน หลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแฉเปิดโปง ความในใจของพวกเรานั้นนั่นก็คือการนิฟากการกลับกอกของพวกเรานั้นให้กับท่านรอซูลให้กับบรรดาซอฮาบะห์ ได้รับรู้แล้วเนี่ย นั่นหมายความว่านบีและบรรดารอซูลนบีและบรรดาซอฮาบะห์รู้แล้วว่าบรรดาอัลมุนาฟิกบรรดาอัล อัลยะฮูดชาวยิวเหล่านี้คืออัลมุนาฟิกีนพูดอย่างแล้วก็กระทำอีกอย่างหนึ่ง แสดงออกมาด้วยกับอีมานแต่ซ่อนการชิริกหรือการปฏิเสธการศรัทธานะไว้ในหัวอกของพวกเขาเหล่านั้น ครั้งเมื่อ พวกเขาเหล่านั้น เดินสวนทางกันหรือพบปะกับบรรดามุสลิมมุสลิมีนจะบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายพวกบรรดาอัลมุนาฟิกีนเหล่านี้พวกเขาเหล่านั้นจะแอบแล้วก็แฝงตัวเข้ามาปะปนอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อมาฟังดูว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสอนอะไรบ้างให้กับบรรดาซอฮาบะห์ นะพวกเขาเหล่านั้นมาฟังการสอนของท่านนบีไม่ได้มาฟังด้วยกับความบริสุทธิ์ใจประการใดแต่พวกเขาเหล่านั้นมาฟังเพื่อที่จะจับใจความนั้นเพื่อนำไปโกหกอีกทีหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าซัมมาอูนะลิลกะซิบพวกเขาเหล่านั้นแอบเข้ามาปลอมตัวมาเป็นซอฮาบะห์เข้ามาเป็นซอฮาบะห์มาฟังว่ารอซูลสอนสิ่งใดความเชื่อเชื่ออย่างไรปฏิบัติอย่างไรแล้วก็จะเอาคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไป ไปกล่าวเท็จไปโกหกกับผู้คนทั้งหลายนะครับ ด้วยกับพฤติกรรมเช่นนี้ของพวกเขาเหล่านั้นบรรดา มุสลิมูนที่ประกอบขึ้นจากบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยซึ่งเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต่อรอซูลต่อวันสุดท้าย เมื่อพบกับเหล่าบรรดาอัลมุนาฟิกีนบรรดาผู้กับกอกที่เป็นชาวยิวเนี่ยก็จะกล่าวกับพวกเหล่านั้นหรือทุกครั้งที่มีเสียงกล่าวกับพวกเหล่านั้นว่าวะอิซากีละละฮุมลาตุฟซิดูฟิลอัรฎิ พวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้สร้างความเสื่อมเสียใดๆบนผืนแผ่นดินนี้เลย อย่าได้สร้างความเสื่อมเสียหมายถึงว่าพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้สร้างความไม่สงบอย่าได้สร้างความเสื่อมเสียบนผืนแผ่นดินนี้ด้วยกับการปฏิเสธการศรัทธาด้วยกับการตั้งชิริก ด้วยกับการ กระทำใดๆที่ ไม่มีความยุติธรรมในเรื่องนั้นๆนะ ลาตุฟซิดูฟิลอารุดิสู่เจ้าทั้งหลายหรือพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยอย่าได้สร้างความเสื่อมเสียใดๆให้เกิดขึ้นบนหน้าผืนแผ่นดินกอลูอินนามานะฮนุอัลมุสอิกอลูอินนามานะฮนุมุสลิฮูน บรรดาอัลมุนาฟิกีนก็กล่าวตอบกับ ผู้ที่มากล่าวตักเตือนของพวกเขาเหล่านั้นว่าอันที่จริงแล้วพวกเราหาใช่เป็นผู้ที่สร้างความเสื่อมเสียใดๆให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินพวกเราเนี่ยแหละ นะฮนุมุสลิฮูนเป็นผู้ที่ปรับปรุงแก้ไข หมายถึงว่าปฏิรูป ที่ดินนี้ด้วยกับการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์และอีหม่านต่อพระองค์ด้วยต่อคัมภีร์ด้วยต่อรอซูลด้วยนั่นคือคำโกหกของเขาอีกแล้วนะครับพวกเขาเหล่านั้นบอกว่าเราไม่ได้เป็นผู้ที่สร้างความเสียหายบนผืนแผ่นดินนี้แต่ประการใดเราเป็นผู้ที่ปรับปรุงเป็นผู้ที่สร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินนี้ต่างหากพี่น้องที่เคารพทั้งหลายชาวมูนาฟิกยังไงยังไงก็คือมูนาฟิก ทำไมถึงกล่าวเช่นนี้ก็ทั้งทั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ท่านได้แฉพฤติกรรมของพวกเขาเหล่านั้นแล้วในอายะห์ที่แปดที่อัลลอฮฺกล่าวว่าวะมินันนาซิมัยยะกูลุอามันนาบิลลาฮิวะบิลเยามะวะบิลเยามิลอาคิรวะมาฮุมบิมุมินีน พวกเขาเหล่านั้นกล่าวว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮฺศรัทธาต่อวันสิ้นโลก ต่อวันฟื้นคืนชีพ อัลลอฮ์แฉให้ฟังวะมาฮุมบิมุมินีนอันที่จริงพวกเขาเหล่านั้นหาใช่เป็นผู้ศรัทธาไม่อัลลอฮ์แฉให้กับบรรดาผู้ศรัทธาแฉให้กับท่านรอซูลรู้แล้วว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นมุ เป็นมุนาฟิกเป็นผู้กลับกอก ในอายะที่สิบเอ็ดเนี่ย บรรดาผู้ศรัทธาจึงกล่าวพวกกล่าวกับพวกเขาเหล่านั้นด้วยความหวังดีว่าอย่าได้สร้างความเสื่อมเสียบนผืนแผ่นดินนี้ด้วยกับการปฏิเสธการศรัทธาอย่าได้สร้างความเสื่อมเสียบนผืนแผ่นดินนี้ด้วยกับการนิฟาการกลับกอกเลยนะครับแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็กล่าวตอบกับบรรดามุมินว่ากอลูอินนามานะฮนุมุสลิฮูนอันที่จริงแล้วเราไม่ได้เป็นผู้ที่สร้างความเสื่อมเสียใดๆพวกเราต่างหากเป็นผู้ที่ปรับปรุงสังคมเป็นผู้ที่สร้างคุณงามความดีลบล้างในสิ่งที่เป็นอธรรมลบล้างในสิ่งที่เป็นการกลับก่ออันนี้เป็นคำโกหก ของบรรดาอัลมุนาฟิกีนพวกเขาเหล่านั้นก็ยังดื้อรั้นที่จะเป็นผู้ที่ เป็นมุนาฟิกต่อไปทำไมถึงยังดื้อรั้นที่จะเป็นมุนาฟิกต่อไปก็เพราะว่าหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นนั้น ถูกปกปิดไว้ทั้งดวงแล้ว และนอกเหนือจากหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นถูกปกปิดไว้ทั้งดวงแล้ว พวกเขาเหล่านั้น ยังมีหัวใจที่ป่วยด้วยโรคร้ายด้วยฉะนั้นใครจะกล่าวตักเตือนอย่างไรแนะนำให้พวกเขาเหล่านั้นศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อรอซูลศรัทธาต่อคัมภีร์และอย่าได้สร้างความเสื่อมเสียใดๆบนผืนแผ่นดินนี้พวกเขาเหล่านั้นก็ฟังไม่เข้าไปก็ไม่สามารถที่จะรับรู้สัจธรรมเหล่านั้นแล้วหูก็ปฏิเสธตาก็มองไม่เห็นหัวใจก็ไม่ยอมรับเพราะว่าถูกปกปิดแล้วนะครับรวมทั้งมีโรคร้ายอยู่ในหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นด้วย ละตุฟซิดู สู่เจ้าทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายที่เป็นมุนาฟิกีนอย่าได้สร้างความเสื่อมเสียบนผืนแผ่นดิน ลาตุฟซิดูเป็นกิริยามุดาระนะครับแล้วก็มีลานาฮิยะห์เป็นลาที่ใช้สำหรับการห้าม หรือว่าการปรามก็แปลว่า ชาวมุนาฟิกีนทั้งหลายพวกเจ้าอย่าได้สร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินนี้ด้วยกับการตั้งภาคีด้วยกับการ ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือด้วยกับการอธรรมในเรื่องใดๆในสังคมนี้บนผืนแผ่นดินนี้ นะครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจว่า อัลอิฟซาด หมายถึงการสร้างความเสียหาย ผู้ง่ายการสร้างความเสียหายในตรงนี้ก็คือการปฏิเสธการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ นะการมีการนิฟากการมีชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการสร้างความอธรรมใดๆให้เกิดขึ้นในสังคมอันนี้ในอายะนี้เรียกว่าอัลอิฟซาดแปลว่าการสร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินกับผู้คนทั้งหลาย อัลอิฟซาดุหมายถึงอะไรนะครับ อัลอิฟซาดุคือการหันหลังหรือไม่เอาการหันหลังให้กับคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การหันหลังไม่เอาคำสั่งใช้คำสั่งห้ามจากคัมภีร์แห่งฟากฟ้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมา เมื่อคนหนึ่งคนใดที่เขาหันหลัง ไม่ยอมรับคัมภีร์แห่งฟากฟ้าแน่นอนว่าเขาผู้นั้นจึงเป็นผู้ที่ไม่มีอีหม่านความศรัทธาไม่มีอัตตักวาความยำเกรงใดๆต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นี่คือต้นเหตุของการที่คนคนหนึ่งจะเป็นผู้ที่สร้างความเสื่อมเสียบนผืนแผ่นดินประการแรกเลยคือผู้ที่หันหลังให้กับคัมภีร์แห่งฟากฟ้านั่นก็คืออัลกุรอานเมื่อหันหลังให้กับคัมภีร์แล้วแน่นอนเขาผู้นั้นเป็นผู้ที่ไม่มีอัลอีมานและไม่มีอัตตักวานะครับ อย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมินฮุมมัยยุมินบิฮิ จากการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานอัลกุรอานคัมภีร์เล่มนี้ลงมานั้นวะมินฮุมมัยยุมินบิฮิส่วนหนึ่งจากผู้คนทั้งหลายเนี่ยเขาก็ น้อมรับแล้วก็ศรัทธานำมาเรียนนำมาอ่านนำมาศึกษาแล้วก็นำมาปฏิบัติวะมินฮุมลายุมินบิฮิและในขณะที่อีกส่วนหนึ่งนั้นไม่ยอมรับ ไม่ศรัทธาต่อคัมภีร์ฟากฟ้าเล่มนี้คืออัลกุรอานเมื่อไม่ยอมรับหันหลังให้กับคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกทั้งไม่อ่านไม่ศึกษาเขาผู้นั้นก็ย่อมเป็นผู้ที่หันหลังให้กับคัมภีร์ของอัลลอฮ์นะไม่มีอีมานไม่มีความยำเกรงผู้ที่หันหลังให้กับ คัมภีร์ของอัลลอฮ์นั่นแหละเขาเป็นผู้ที่ สร้างความเสื่อมเสียให้กับผืนแผ่นดินนี้ได้ทุกเวลาเพราะทำไมถึงกล่าวว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับ ผืนแผ่นดินได้ทุกเวลาเพราะความยำเกรงความอีมานมันไม่มีอยู่ในหัวใจรากแก้วของอีมานรากแก้วของ อัตตักวามันมันไม่มีปรากฏในหัวใจของผู้คนเหล่านั้นเลยวะร็อบบุกะอาละมุบิลมุฟซิดีนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้มุฮัมมัดแท้จริงแล้วพระเจ้าของเจ้า นะพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นทรงรู้ดียิ่งถึงบรรดาผู้ที่สร้างความเสื่อมเสียบนผืนแผ่นดินนี้เป็นซูเราะห์ยูนุสโองการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ฉะนั้นผู้ที่ หันหลังให้กับ คัมภีร์แห่งฟากฟ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออัลกุรอานเขาย่อมไม่มีอัตตักวาไม่มีความยำเกรงไม่มีอัลอีมานไม่มีการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเขาจึงเป็นบุคคลที่ สามารถหรือว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับ มวลมนุษย์ที่อยู่บนผืนแผ่นดินนี้ได้ทุก ทุกความเสื่อมเสีย เช่นอันนิฟาก การกลับกอกการโกหกการนินทาการหักหลังการทรยศสิ่งเหล่านี้เรียกว่าอัลอิฟซาดุฟีอัลอารุติคือการสร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินหรือสร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นกับมวลมนุษย์ที่อาศัยอยู่ด้วยกัน นะครับดอกเบี้ย การให้การจ่าย การรับดอกเบี้ยการให้การรับสินบนนะครับการกินทรัพย์สินการกินเงินทองของเด็กกำพร้านะครับการซีนาสิ่งเหล่านี้ก็เช่นเดียวกันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอัลอิฟซาดคือสิ่งที่สร้างความสูญเสียให้เกิดขึ้นในสังคมหรือบนหน้าผืนแผ่นดินการสุราการ การพนันการบูชายันการเสี่ยงติ้วสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นอัลอิฟซาดหมายถึงการสร้างความสูญเสียให้เกิดขึ้นในสังคมบนหน้าผืนแผ่นดินนี้ แล้วก็เช่นเดียวกันการ การไม่ซื่อตรงในเรื่องของการซื้อมาขายไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชั่งการตวงการวัดเนี่ย ทำไม่ครบวัดไม่ครบชั่งไม่ครบสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นอัลอิฟซาดเรียกว่าเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นนะในระหว่างมนุษย์บนหน้าผืนแผ่นดินนี้นะครับใน และเช่นเดียวกันในยุคก่อนๆก่อนอัลอิสลามเนี่ยการฝัง เด็กทารกทั้งเป็นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ส่วนหนึ่งที่เรียกว่าการสร้างความเสื่อมเสียในสังคมหรือในในระหว่างมนุษย์ด้วยกันนะครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนี้มันเป็น ทั้งหมด เป็นเรียกว่าเป็นความเสื่อมเสียจาก ห้าหก ประการที่กล่าวมาข้างต้นนะครับการกลับก่อการโกหกการนินทาการหักหลังการดอกเบี้ยการ ให้หรือรับสินบนนะครับการกินทรัพย์ของคนอื่นนะครับแล้วก็การซีนาการสุราการ การพนันการบูชายันการเสี่ยงติ้วเหล่านี้นะครับล้วนแล้วถูกเรียกว่าเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นบนหน้าผืนแผ่นดิน ตรงนี้ผมอยากที่จะกล่าวถึงสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนบีและก่อนที่อัลกุรอานจะถูกประทานลงมาให้กับท่านนั้น การสร้างความเสื่อมเสียหกประการที่กล่าวมาข้างต้นนั้นมันเป็นการสร้างความเสื่อมเสียที่สะสมมาช้านานแล้ว นะครับในยุคก่อนอัลอิสลามที่เรียกว่ายุค ญาฮิลียะห์ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้รับการแต่งตั้งมานะครับ ฉะนั้น ใน สิ่งเหล่านี้ที่เรียกว่าการสร้างความเสื่อมเสียบนผืนแผ่นดินนั้นมันเป็นเรื่องที่สะสมมาช้านานแล้วมันเป็นช่วงเวลารอยต่อระหว่างนบีสองท่านก็คือท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามกับท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่เมื่อ อัลกุรอานถูกประทานลงมา และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมุฮัมมัดที่เป็นบุตรของอับดุลลอฮ์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนบีเป็นรอซูลแล้ว แน่นอนว่า สิ่งที่เป็นการอาธรรมหรือการกระทำทุกการกระทำที่ป่าเถื่อน ที่ไม่รักษาไว้ซึ่งความยุติธรรมนั้นมันย่อมถูกยกเลิก ด้วยกับคัมภีร์เล่มนี้คืออัลกุรอานและด้วยกับการประกาศศาสนาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดง่ายๆว่า ผืนแผ่นดินหรือการ ไปมาหาสู่ระหว่างผู้คนก่อนที่ท่านนบีจะถูกส่งมาเป็นนบีนั้น พฤติกรรมที่เป็นไร้ความอาธรรมทั้งหมดนั้นมันถูกยกเลิกด้วยกับคัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้ถูกยกเลิกด้วยกับการประกาศของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งที่ถูกอาธรรมทั้งหลาย การกระทำที่ไร้ความยุติธรรมถูกยกเลิก นั่นหมายความว่า ผืนแผ่นดินนี้ได้รับการแก้ไขได้รับการปรับปรุงด้วยกับให้ผู้คนทั้งหลายนั้น สร้างแต่คุณงามความดีด้วยกับการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อนบีศรัทธาต่อคัมภีร์และศรัทธาต่อวัน สุดท้ายนะครับ ด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวว่าวะลาตุฟซิดูฟิลอารุฎิบะดะอิสลาฮิฮา นะสู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้สร้างความเสื่อมเสียบนหน้าผืนแผ่นดินนี้แปลว่าต้องมีการสร้างคุณงามความดีคุณงามความดีเหล่านี้หมายถึงดีอย่างที่อัลลอฮ์และรอซูลสอนด้วยการยึดอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียวศรัทธาต่อ คัมภีร์ต่อรอซูลศรัทธาต่อวันฟื้นคืนชีพเพราะมุสลิมหรือบุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขามีพื้นฐานการศรัทธาหลักการศรัทธาหกประการนี้เขาย่อมเป็นผู้ที่ทำแต่คุณงามความดีนำสิ่งที่เป็นความสุขผาสุกนั้นมาสู่สังคมตลอดไปนะครับอัลลอฮ์จึงกล่าวว่าวะลาตุฟซิดูมนุษย์ทั้งหลายนะครับ อย่าได้สร้างความเสื่อมเสียบนผืนแผ่นดินหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการแก้ไขปรับปรุงแล้วให้อยู่ในให้ให้เป็นสังคมที่มีแต่ความยุติธรรมมีความผาสุกด้วยกับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อคัมภีร์ศรัทธาต่อรอซูลศรัทธาต่อวันฟื้นคืนชีพพูดง่ายๆว่าการปฏิรูปสังคมด้วยกับบัญญัติใช้และบัญญัติห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องที่เคารพทั้งหลายสำหรับวันนี้นะครับเราพบกันเพียงเท่านี้นะครับเจอกันในในชั่วโมงต่อไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์